e-Document คืออะไร ระบบ e-Document เป็นระบบสนับสนุนงานบริหารจัดการองค์กรภาครัฐ หรือ Back Office ที่สามารถช่วยลดระยะเวลาในการจัดทำข้อมูล ให้มีความสะดวกรวดเร็ว อีกทั้งยังสามารถประหยัดงบประมาณลงได้ ด้วยการเปลี่ยนการปฏิบัติงานภายในองค์กร เป็นรูปแบบไร้กระดาษหรือ Paperless เพื่อยกระดับการทำงานสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล Digital Government โดยระบบ e-Document ในส่วนของการรับส่งหนังสือภายในและภายนอกหน่วยงาน จะต้องมีคุณสมบัติได้แก่ หนึ่ง การสร้าง คือสามารถสร้างหนังสือราชการบนระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ สอง การเซ็น คือสามารถลงลายมือชื่อบนระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ สาม การจัดเก็บ คือสามารถจัดเก็บข้อมูลและเข้าถึงเอกสารบนระบบได้ โดยปัจจุบันมีหน่วยงานภาครัฐที่ให้บริการระบบ e-Document ที่มีมาตรฐานได้แก่ หนึ่ง สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือสพร เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ สอง เน็กเทค ในนามบริษัท D-Solution เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สาม บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ เอ็น ที เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 หรือติดต่อสำนักงาน เอ็น ที ในพื้นที่ ปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการองค์กรภาครัฐ สู่ระบบ e-Document เพื่อยกระดับการทำงานสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลไปพร้อมกัน